ทาตาด้วยอืม
อืม
โอเค คำ
อย่างไรเลย
เออดีอะ เอาให้เหมือนคนนะอย่าให้เหมือนลิงนะ เออเอา ช่างแต่งหน้าเอาเต็มที่เลยเอา อืม ใช้หมดนี่มันจะเต็มตาไหมเนี่ย ฮะ
คือจะได้แบบตุ๊ดง่าย
ฮะ
จะได้แบบตุ๊ด
เหรอเอาสวยๆนะ อืม อืม
แล้วก็ต่อไปก็
อะไรอ่ะ
ต่อไปก็นี่ปาก
หมดยัง นี่อะไร อธิบายเออทาปากด้วยอ่า
<laughs> เอาสีนี้ดีกว่า
สีนี้ดีกว่าจัดไป เอาไม่ใช้นิ้วอ่ะ อ๋ออืม
แม่ดีกว่าแม่นี้
ไม่เอานี้ดีกว่า
เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้ยปากร้อนๆ อืม อืม
อะไร อันนี้ได้สีแดงแล้วกันนะ
เดี๋ยว มันล้างออกไหมเนี่ย
ล้างออกแต่
ล้างออกนะใช้อะไรล้างแฟบ ง่า
<laughs> แป๊บวันได้อะ
อืม
โอเค เสร็จแล้ว
สวยแล้ว
แล้วก็เหลืออีกต่อไป
<laughs> อ้าว
นี่ทะเล
อันนี้อ่าโอเคทาเล็บอืม
วางเส้
อ้าววางโอเคต้องวาง <laughs> เดี๋ยวอ๋อเล็บเหรออ่าอ่าเล็บเล็บ
เอา
อ่า เดี๋ยวล้างออกไหมเล็บเนี่ยล้างถามก่อนอ่าโอเคล้างออกนะ
ล้างออก
ล้างไม่ออกที่คานะเล็บเนี่ย
อันนี้
อืม ล้างออกจริงไหม
ล้างออกจริง
โอเค อืม ทำเป็นรูปแมวเหมือนของพี่แอนได้ไหม นะของพี่แอลได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อะ อืม สวยยัง อืม
เดี๋ยวดูวงมาสิ
<laughs> เรื่องอะไรเรื่องอะไร อืม
นี่มันใช่ปะไม่ใช่ทาแล้ว
อืม
ตาเล็บต่อไปจ้า
เล็บต่อไปฝั่งฝั่งนี้ด้วยเหรอโอ้โหฝั่งนี้ด้วย
นี่นี่